อันนี้นะคะเราจะเปิดมะเดื่ออบแห้งนะคะเดี๋ยวลองเปิดกัน
เปิดเป็นเปล่า ดึงอย่างนี้ลูก ไม่ใช่ ดึงอย่างนี้ นี่ดึงอย่างนี้ นี่อย่างนี้ อ่ะ
นี่นะคะ เป็นมะเดื่ออบแห้งจะเป็นแบบนี้ค่ะ
โอเค ไหนลองชิมดิอร่อยเปล่า
สวัสดีค่ะวันนี้เรามาพบกับช่อง Sunday Sunday นะคะ วันนี้เรามาที่สวนมะเดื่อฝรั่งอีกแล้วนะคะ เป็น อี พี สองนะคะ อันนี้จะเป็นทางเข้านะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลย
เดี๋ยวมาชมสวนมะเดื่อนะครับ สายพันธุ์ญี่ปุ่นนะครับ เดี๋ยวมาดูกัน มีแต่ลำต้นใหญ่ๆ สายพันธุ์ญี่ปุ่นแล้วก็สายพันธุ์คานาเดียนะครับ ดกเต็มต้น โดนแดดและกลิ่นหอมนะครับ กลิ่นหอมของใบ โอ้ย ลำต้นนี้ ลำต้นใหญ่มาก สายพันธุ์ญี่ปุ่น อุ้ย มด มดเอาไปกินก่อน โอ้ ต้นนี้ต้นใหญ่เลยครับ ต้นมะเดื่อ ต้นนี้น่าจะเป็นคอนาเดีย ต้นค่อนข้างใหญ่ ลูกดกด้วย
มันจะละลายแล้วเดี๋ยวไปเปิดตู้เย็นแล้วก็กินไปด้วยมันจะได้ไม่ละลาย
เออ จะมาเที่ยวที่ไหนเนี่ย เที่ยวที่ไหน โว้ยไม่เห็นพูดเลย เอาแนะนำหน่อย
อันนี้จะเออ
โชว์กล้องหน่อย
เอออันนี้นะคะก็คือมะเดื่อมะเดื่อแห้งนะคะมะเดื่ออบแห้งค่ะ
มะเดื่อ อ่าหรือลูกฟิกมะเดื่อฝรั่งอบแห้ง ลูกฟิก กระปุกละร้อยห้าสิบบาท อืม กระปุกละร้อยห้าสิบบาท แล้วก็มีถั่วด้วยเนี่ยถั่วอ๋อผสมกันเลย mix กันเลยเนี่ย
อันนี้นะคะจะคือ
มีวอลนัท มีถั่วอัลมอนด์
อันนี้จะคือกล้วยปิ้งนะคะอันนี้
มีถั่วอะไรอีกเนี่ย
อันนี้คืออันนี้อัน
มะม่วงหิมพานต์
อันนี้คือกล้วยปิ้งนะคะเป็นแบบนี้ค่ะ
กล้วยอบแห้ง
อ่าฮะกล้วยอบแห้งอันนี้จะเป็นทุเรียน อบแห้งนะคะ
เท่าไหร่เนี่ยทุเรียนอบแห้ง เก้าสิบห้าบาท เฮ้ยน้องซันมีชาด้วย มีชาฟิก ชามะเดื่อฝรั่ง
อันนี้คือ
ร้อยห้าสิบบาท
อันนี้คือปลาหมึกค่ะ
โอ้โหปลาหมึกก็มี เฮ้ยอันนี้กล้วยอบแห้งแบบม้วนแบบบดม้วนเนี่ย
อัน อันนี้ อันนี้นะคะคือมะเขือเทศวังอะไรนะ
สามสิบห้าบาทเองเนี่ย
อันนี้มะเขือเทศอะไร
ไม่แพง
อันนี้มะเขือเทศอะไรนะ ลายอะไรเออราชินี
ราชินี เจ็ดสิบบาทอบแห้ง เฮ้ยลูกอินทผลัมก็มีลูก
อันนี้จะเป็นปลาหมึกแบบ
กระปุกละร้อย
อันนี้จะเป็นปลาหมึกเส้นๆนะคะ
ปลาหมึกเส้นเหรอลูก
ใช่ค่ะ
อืมมีให้เลือกเยอะแยะเลย มีให้เลือกเยอะแยะเลยเนี่ย
แล้วก็มีเป็นถั่วไดมอนด์นะคะ
ถั่วอัลมอนด์
ถั่วอัลมอนด์ค่ะนี่ค่ะถั่วอัลมอนด์
โอ้โห กระปุกละเท่าไหร่ลูก
กระปุกละเออร้อยเก้าสิบบาทอันนี้จะเป็นกล้วยที่แบบเขาปิ้งนะคะอันนี้กล้วยปิ้ง
ร้อยเก้าสิบบาท โอ้โห เหรอ โอเคโอเค
แล้วก็เดี๋ยวอัน
เดี๋ยวไปชิมก่อนไปชิม ไปชิมมะเดื่ออบแห้งเนี่ยมะเดื่ออบแห้ง เดี๋ยวไปชิมมะเดื่ออบแห้งกัน ไป
ตอนนี้นะคะเราจะเปิดมะเดื่ออบแห้งนะคะเดี๋ยวลองเปิดกัน
เปิดเป็นเปล่า ดึงอย่างนี้ลูกไม่ใช่ดึงอย่างนี้นี่ดึงอย่างนี้นี่อย่างนี้
นี่นะคะ
อ่ะ
เป็นมะเดื่ออบแห้งจะเป็นแบบนี้ค่ะ
โอเค ไหนลองชิมดิอร่อยเปล่า ปึ๊บรสชาติเป็นไง รสชาติ
หวานหวานค่ะ
หวานหวานแล้วไง
เดี๋ยวชิมตะก้อนชิม
อ่าพ่อว่าพ่อชอบ
บ่มันมันน่าสิถูกโอ้บ่บ่ถูก
เนี่ยไส้ไส้มะเดื่ออบแห้งก็จะเป็น หนึบหวานหวาน
ระวังตกนะลูก
คล้ายๆอินทผลัมนะครับ รสชาติอร่อย
เท่าไหร่คะ
ห้าร้อยยี่สิบ
เอาเอาเงินสดมาละจ่ายแกเลย
โอเคเดี๋ยวไปจ่ายตังค์ก่อน หนึ่งสองสาม
สำหรับคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกิ๊งๆด้วยนะคะบ๊ายบาย